มาครับรับเข้าใหม่1คันครับผมได้ Nissan Teana สวยๆมา1คันนะฮะปี20จดทะเบียนปี 2011 นะฮะเป็นตัว 250 XV เครื่อง V6 นะฮะปี 2010 ปลายปีจดทะเบียนปี 2011 นะฮะรถสวย2ลำไม่เคยติดแก๊สนะสีเทานกพิราบสวยๆเลยนะรถมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วเบื้องต้นนะฮะแต่ว่าตัวรถยังได้บางเดิมอยู่ทั้งคันสีสันเต็มครับผม 90% บวกๆเลยนะครับผมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้มิติเส้นสายตัวถังสวยๆแม็กศูนย์ขอบ 17 นะครับผมรัดยางกู๊ดเยียร์ปี 2021 นะครับผมรถเพิ่งเข้ามานะครับอันนี้ผมรีวิวให้ดูกันคร่าวๆไปก่อนนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถคัดสภาพนะฮะเกรด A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  3 A เลยนะครับผมสีสันเต็มสวยทั้งภายนอกทั้งภายในนะที่สำคัญได้ตัวท็อปด้วยนะครับผมบางเดิมทั้งคันนะครับผมเป็น V6 นะท่อออกซ้ายขวาเลยนะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ครบเลยนะทะเบียนดชดา 9499 ทะเบียนสวยด้วยนะนี่ฮะ250 XV V6 นะตัวท็อปสุดเลยนะครับกุญแจรีโมท2ดอกแล้วก็เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับผมโครงสร้างด้านท้ายนะผมน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับผมเดิมๆเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบไม่มีการเคาะพ่นสีนะครับผมด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะเดิมทุกจุดเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Nissan Teana ตัวนี้อยู่นะไม่ควรพลาดเลยบอกเลยว่าคันนี้รถคัดสภาพเกรด
Wow.
A จริงๆสวยเลยนะครับผมมาชมภายในกันครับผมภายในเป็นสีเบจนะหรือสีครีมนะครับผมตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัทนะครับผมไร้ริ้วรอยไร้ตำหนินะครับผมคอนโซลเปลี่ยนมาแล้วนะคอนโซลสวยๆเลยนะครับคันนี้เลทไมล์น้อยครับเพียง 184,000 กิโลภายในเดิมๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอนโซลแล้วก็เรื่องเบาะหนังนะครับผมสวย 100% เลยนะผ้าหลังคาต่างๆนะครับผมสวยๆแล้วก็สวิตช์นะ memory 2จุดนะครับกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้านะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เบาะด้านหลังนี่คือแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับผมคือลูกค้าเจ้านี้ดูแลรถค่อนข้างดีมากเลยผมบอกเลยว่าผมซื้อรถมาหลายคันคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆภายในนะครับผมรถ 15 ปีนะครับผมได้สภาพนี้ถือว่าสุดยอดเลยผมให้เกรด A เลย A 3 ตัวนะครับผมออปชั่นต่างๆครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นม่านไฟฟ้าด้านหลังแล้วก็แอร์นะครับผมด้านหลังมีครบๆเลยนะครับผมถัดไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์รหัส
Wow.
VQ25 นะครับผมเครื่องยนต์ 2,500 cc V6 นะครับผม182 แรงม้านะครับผมโครงสร้างห้องเครื่องคานหน้าหม้อน้ำสวยๆนะแก้มฝากระโปรงต่างๆไม่มีถอดไม่มีขยับเลยเครื่องยนต์ไม่มีควันไม่มีไอขับขี่เดินทางไกลได้สบายเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็นัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับผมคันนี้ผมขอเปิดค่าตัวอยู่ที่ 198,000 บาทนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าต้องรีบๆเลยสำหรับคนที่สนใจนะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย